รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจ้าสัวหัวดิจิทัล
เจ้าสัวหัวดิจิตอล
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ
นี่กวงควงมือถือครับ
เราทั้งสองคนนะครับทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ชาวไทยทุกคนนะครับได้ปรับชีวิตตัวเองนะฮะใส่ความสามารถทางด้านดิจิทัลเข้าไป เพื่อให้คุณสามารถอยู่ในสังคมยุคใหม่สมัยใหม่แบบนี้เดินทางไปสู่ในอนาคตได้
ใช่แล้วครับพี่หลาม
นะฮะ
เพราะตอนนี้ยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ต้องทันเหตุการณ์ทันเทคโนโลยีนะฮะ
ใช่โลกมันเปลี่ยนเร็วครับเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีดิจิตอลมีของใหม่เข้ามาในชีวิตเรานะฮะทุกอย่างเปลี่ยนวิธีการจากเดิมในอดีตที่เราเคยใช้มาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
ใช่ครับ ฮะ ผมว่ารุ่นเรานี่ก็ดีอย่างนะครับพี่หลามเราได้เห็นสิ่งจากตั้งแต่โหมันเทคโนโลยีมันกำลังเริ่มปรับตัวนะ
ฮะ ใช่ ฮะ
จนมาถึงช่วงพีคตอนนี้ผมว่ามันมีอะไรที่พีคเยอะมาก
ใช่
เราได้เห็นแบบของตั้งแต่แบบสมัยอดีต
ฮะ
ที่เริ่มพัฒนาการมาจนถึงขณะที่วันนี้ยุค 5G เนี่ย
ฮะ นี่ครับ
เอาอะไรมาใช้ผสมผสานกันเต็มไปหมดเลย
โอ้ปีเตอร์กวงพูดถูกเลยครับ
ฮะ
ช่วงอายุที่เรากำลังอยู่ตอนนี้นะฮะ
ครับ
มันเป็นช่วงที่ท่านนับจากตอนเราเด็กๆมาจนถึงตอนโตตอนนี้เนี่ย
ครับ
มันมีความเปลี่ยนแปลงมีความเจริญก้าวหน้าเปลี่ยนไปมากคือถ้าเทียบกับสมัยก่อนนะครับ
มากเลย ฮะ
50 ปี100 ปีเนี่ยเขาอยู่กันแบบเดิมๆนะ
มากๆนะฮะสมัยก่อนเนี่ยโอ้โห
ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยคนสมัยก่อนเขาอยู่กันแบบโอ้โหแบบอยู่กันแบบเรื่อยๆอ่ะทุกอย่างคงที่อ่ะ
ครับ เรื่อยๆ ชิวๆอะ
ทั้งชีวิตอ่ะของเรานี่เปลี่ยนไม่รู้กี่รอบ
<chuckles> คือวันนี้มันกลายเป็นอะไรมันเปลี่ยนไปเยอะมาก
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยหน้าที่อาชีพการงานเนี่ย
ฮะ
ก็มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเลยทีเดียว
ใช่
นะครับ
มันน่าเป็นห่วงครับอาชีพที่แบบว่าเก่าแก่เก่าแก่ที่เขาทำกันมานาน
ฮะ เออ ฮะ
นะฮะอย่างคราวที่แล้วเราก็พูดถึงตอนที่36เนี่ยพูดถึงสื่อสิ่งพิมพ์ใช่ไหมครับอันนั้นก็เหมือนแบบว่าจะหายจะล้มหายตายจากกันไปแต่สุดท้ายถ้าเปลี่ยนตัวเองทันก็อยู่ได้
สิ่งพิมพ์ เออ ถูกต้องครับ
วันนี้นะครับคล้ายๆกันแต่อยู่อีกวงการหนึ่งนะฮะเป็นอาชีพของคนทำภาพยนตร์หรือคนสร้างภาพยนตร์ครับ
วงการอะไรครับพี่อามนี่ โอ้นี่เป็นอาชีพที่เรียกว่า
เก่าแก่มาก
ขึ้นขึ้นลงลงมาเยอะนะที่ผ่านมาบางช่วงหนังพีคก็พีคเลยหนัง
ใช่ โอ้
ไทยนะ พอเป็นช่วงซบเซาก็ซบเซาจนไม่ให้แบบวงการเลยแทบจะไม่มีหนังไทยให้ดู
เรียกว่า life cycle เนี่ยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงมาไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยแล้ว
ฮะ ตลอดเวลานะฮะ
นะฮะ
อืม
คนสร้างภาพยนตร์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอาชีพนี้ไม่ใช่ใครก็จะเป็นได้นะครับ
ครับผม
มันเหมือนเป็นอาชีพที่ถูกจำกัดไว้ในคนวงกลุ่มหนึ่ง
พูดง่ายๆว่าถ้าไม่ใช่ลูกหลานของ คนสร้างหนังผู้กำกับเนี่ย
ฮะ
ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นคนใหม่ๆมา
คือการจะสร้างหนังเนี่ยมันยากตั้งแต่ต้นทุนแล้วครับ
<coughs> ฮะ โอ้โหนี่เลย
ต้นทุนมหาศาลนะครับคือจะสร้างหนังหนึ่งเรื่องต้องเป็นมีเงินทุนเยอะมหาศาล
ฮะ ต้องหาในทุนด้วย
ใช่
ต้องหาค่ายหนังไม่งั้นไม่มีตังค์ก็คงทำไม่ได้
คนจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้กำกับหนังจะเป็นผู้อำนวยการสร้างหนังเนี่ย
ครับ
ก็ต้องไต่เต้าตัวเองจากสายวงวานที่เขาแบบว่ามีความเป็นมาทางด้านนี้คือเขาจะสืบทอดต่อกันมาเรื่อยๆ
อ๋อครับผม <coughs> ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นอาชีพที่ไม่ใช่ใครอยากจะเป็นแล้วก็เป็นได้
เนี่ยในอดีตนี้ก็มีความยากลำบากสิ่งเหล่านี้
นะ ฮะพอมาถึงปัจจุบัน
ค่ายหนัง ฮะ
เปลี่ยนไปเยอะ
ค่ายหนังก็หายไปด้วย
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะครับ
ครับผม
คุณอยากเป็นเจ้าของหนังเหรอคุณเป็นได้เลยคุณเป็นใครก็ได้
เออ ใช่ฮะ
อยู่ที่ไหนของโลกนี้ก็ได้นะฮะคุณมีมือถือเครื่องเดียวคุณก็ทำหนังได้แล้ว
ครับผม มีฝีมือมีศิลปะในการที่จะเข้าใจถึงการสร้างภาพยนตร์
ฮะ
แล้วก็มีเขาเรียกว่าสมัครพรรคพวก
นี่
ก็สามารถสร้างหนังได้ไม่ยากไม่ง่ายไม่ยากละง่าย
ใช่ ได้แบบสบายๆง่ายๆเลย
ครับผม
นะฮะ
ฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีโลกออนไลน์ครับพอมีโลกออนไลน์เนี่ยมันเหมือนมันเปิดโอกาสให้กับทุกคน
ครับ นี่ไง
มันสร้างโอกาสให้กับทุกคนใครอยากเป็นอะไรก็เป็นได้เพราะว่าคุณสามารถนำสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาเนี่ยไปเผยแพร่บนโลกออนไลน์ได้
ครับ คือถ้าเราพูดถึงหนังแบบ original ของความเป็นหนังเนี่ยคุณต้องหาโรงภาพยนตร์
ครับ
ต้องมีค่าย
สมัยก่อน ถ่ายหนังเรื่องหนึ่งกว่าจะเสร็จเป็นเดือนเป็นปีใช้คนจำนวนมากใช้เงินทุนมหาศาล
ครับ
ถ่ายเสร็จทำเป็นหนังออกมาเรียบร้อยต้องไปหาโรงฉายอีก
ต้องหาโรงฉายถ้าสังกัดคุณเป็นสังกัดอินดี้อย่างเงี้ย
ฮะ
โรงฉายนี่ลำบากเลยนะครับ
โอ้โหต้องไปฉายตามโรงภาพยนตร์แก่นนครของจังหวัดขอนแก่น
แก่นนครหรือถ้าบอกว่าสมมติไปเข้าค่ายเราเอาค่ายที่ทั่วไปอย่างเมเจอร์หรือ
ฮะ
SF เนี่ย
ฮะ
ถ้าหนังคุณอาจจะธรรมดานี่คุณก็อาจจะฉายแค่ไม่กี่โรง
อ่า
แต่ถ้าเกิดคุณเป็นค่ายใหญ่โอ้เขาก็ ยินดีเลยฉายทุกโรงทั่วประเทศแต่ยุคนี้ครับพี่หลาม
ฉายทั่วประเทศ ยุคนี้ไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องเข้าโรงแล้วครับ
นะฮะ ไปไหนดีครับ
อยากฉายฉายบน YouTube เลย
YouTube เลย พี่หลามหลังๆมาผมได้ยินเหมือนกันนะว่า
ฮะ
YouTube ก็มีลักษณะของการสร้างคอนเทนต์เฉพาะตัว
นี่
หรืออย่าง Netflix
ใช่ครับ
ที่เดี๋ยวนี้นะฮะก็มาทำมาหากินในประเทศเรา
ใช่
คนไทยเขาเรียกว่าบริโภคหนังจาก Netflix
ฮะ
ล่าสุด Netflix ก็จ้างคนไทยทำหนังด้วย
ใช่
นะฮะ
พอมีบริการสตรีมมิ่งอย่างพวก Netflix นะฮะ
ครับ
มันทำให้โรงหนังนี่หายไปเลยนะ
หายไปเลยครับ
คือตอนแรก Netflix เขาก็ไปซื้อหนังที่ฉายตามโรงมาอยู่ในบริการเขาให้คนดู
ทั่วไป อ่า
มันหนึ่งคือทำให้คนเนี่ยไม่ต้องไปโรงหนังละ
ไม่ต้องไปละ
สองคือคนที่สร้างหนังแล้วไม่มีโรงหนังจะฉายเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ต้องไปหาฉายในโรงหนังแล้วมาฉายใน Netflix ก็ได้
เราดูเดี๋ยวนี้นะ Netflix เนี่ย
ฮะ
หนังแต่ละเรื่องนี่คือหนังใหญ่สเกลหนังใหญ่นะ
โอ้โหคือสร้างเหมือนหนังใหญ่ทุกประการเลยแต่ไม่ได้เข้าโรงนะ
<coughs> ถูกครับ ไม่ได้ก็ลง
ฉายใน Netflix
เนี่ยฮะแล้วเขาก็จ่ายค่าอะไรให้เราหมดเลยนะ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะ
จ้างทำ
เพราะผมว่าเดี๋ยวนี้ผู้กำกับหรือว่าคนที่เป็นรุ่นใหม่ๆที่มีฝีไม้ลายมือดีๆนะ
ครับ ฮะ
มีผลงานเนี่ยจะเริ่มจากสร้างหนังสั้น
ใช่
หนังสั้นไปฉายที่ไหนดีฮะ
หนังสั้นก็ฉายที่ไหนก็ได้ฉายในหน้า Facebook เรายังได้เลยครับ
นะฮะ Facebook ก็ได้
นะฮะ
YouTube ก็ได้เนี่ย
คือหนทางในการทำงานเนี่ยมันค่อยๆปรับตัวทำให้เรา
ครับผม ค่อยๆปรับตัว
สร้างทุกสิ่งทุกอย่างง่ายขึ้น
ครับ
ใช่ไหมฮะเริ่มจาก เราบางคนบอกโอ้ทำหนังยาวไม่ได้
ครับ
ทำหนังยาวไม่ได้ก็ทำหนังสั้นไง
ทำหนังสั้นไป
<laughs> สมัยก่อนจริงๆหนังสั้นมีตั้งแต่โบราณแล้วแต่หนังสั้นเนี่ยมันเข้าไปฉายในโรงไม่ได้
ครับ ใช่ฮะสั้นเกินไป
มันเอาไว้เป็นแบบว่าเป็นตัวอย่างบางตอนเอาไว้ฉายแบบคั่นเวลาก่อนฉายอะไรเงี้ยได้แค่นั้นนะฮะซึ่งสมัยก่อนมีหนังสั้นจะไปเผยแพร่ก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้นะครับคุณอยากจะลง
อ่า <coughs> ครับ ครับ
Facebook คุณอยากจะหนังสั้นสุดในชีวิตคุณคืออะไรรู้ไหมฮะ
เลยฮะ
15 วินาทีลง TikTok นะฮะ
นี่ไง คนดูเป็นแสน
นี่ไงมันมีหนทางให้คุณเดินหมดเลยครับอยู่ที่ว่าคุณจะเดินไปทางนั้นหรือเปล่า
<coughs> ครับผม
แล้วในขณะเดียวกันคนสร้างหนังเองเนี่ยคนที่เป็นคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมวงการหนังอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็ทุกวันนี้ก็ลดข้อจำกัดลงเยอะ
อา
ใช่ไหมฮะเครื่องไม้เครื่องมือเดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นแล้วคือสมัยก่อนจะสร้างหนังนะสร้างหนังเรื่องหนึ่งต้องใช้เงินประมาณ35ล้านบาท
ครับ ง่ายขึ้นเยอะ 35 ล้านบาทเลย โอ้โฮ
มีอยู่ยุคหนึ่ง
<coughs> ครับ
หนังไทยเริ่มกลับมาบูมตอนยุคสมัยแฟนฉันจำได้ไหมฮะ
<coughs> ครับ อาจำได้ GTS ตอนนั้น GTS
แฟนฉันเนี่ยใช้งบสร้าง15ล้านบาท
อา ถูกมากเลยครับ
คือ อุปกรณ์ต้นทุนในการทำหนังมันถูกลง
ครับ
พอต้นทุนมันถูกลงนะครับกล้องสมัยก่อนจะเป็นฟิล์มพานาวิชั่น35 มิลลิเมตรถ่ายกันโอ้โหระบบสเตอริโอมัลติเพล็กนะฮะ
โอ้โฮ แพงมาก ครับเดี๋ยวนี้ก็ Panavision แต่ว่าเป็นดิจิทัล
เดี๋ยวนี้กลายเป็นกล้องดิจิตอลแล้วครับนะฮะเหลือ
ครับ
RED นะฮะ RED กล้องเหลือตัวเท่านี้ครับเนี่ยสี่เหลี่ยมเล็กๆฟับใส่เลนส์เข้าไปฟับถ่ายหนังได้แล้ว
ครับ ตัวเล็กมากเลย โอ้โฮถ่ายหนังได้แล้ว
โอ้โหเป็นไงฮะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ
ราคาก็ถูกลง
ถูกลง <coughs>
นะฮะ แล้วสามารถทำงาน production ถูกลงได้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือจากคือ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยถ่ายหนังต้องใช้คนเป็นร้อยๆคนตอนนี้เหลือคน
ครับ
4-5 คนก็ถ่ายหนังได้
ก็พอแล้ว เราก็ไปตัดต่อให้สวยงามดีๆนะครับเนื้อเรื่องดีๆ
ถ่ายหนังเสร็จ
ครับผม
สมัยก่อนจะตัดหนังใช่ไหมต้องเอาฟิล์มไป
ครับ
telecine เพราะว่าถ่ายเป็นฟิล์มมา
โอ้โฮเป็นฟิล์มมา
ต้องเอาฟิล์มไป telecine ครับ telecine เสร็จแล้วเวลาไปตัดต่อหนังเนี่ยต้องเข้าไปห้องตัดต่อที่เป็นห้องตัดต่อภาพยนตร์โดยเฉพาะ
โอ้โฮ
ชั่วโมงหนึ่งเท่าไหร่รู้ไหมครับปีเตอร์วง
ลำบากมากเท่าไรครับ
ชั่วโมงหนึ่ง 3,000 บาท
3,000 บาท
หนังเรื่องหนึ่งเนี่ย
กว่าจะตัดต่อเสร็จ
หนังเรื่องหนึ่งตัด3เดือน
โอ้โฮ
ใช้เงินค่าตัดเนี่ยเป็นล้าน
โอ้โฮ เป็นไงล่ะ
<laughs> ค่าตัดต่อเนี่ยเป็นล้านนะฮะสมัยก่อนเนี่ย
ยากนะ คือเมื่อก่อนนี่มันเป็นฟิล์มแท้ๆเลยแหละ
ใช่
นะครับ
สมัยใหม่นี้ครับเราสามารถทำแบบดิจิทัลได้แล้วนี่ถ่ายมาเป็นไฟล์ดิจิทัลครับ
ครับ ดิจิทัลง่ายเลย ครับ
ถ่ายเป็นไฟล์ดิจิทัลเสร็จแล้วเข้าไปตัดเป็นเครื่องตัด nonlinear บนคอมพิวเตอร์
โอ
เหมือนตัด้ต่อบนเครื่องเราปกติเลยแต่เครื่องต้องสเปคสูงหน่อย
ครับ
เพราะว่าเขาตัดกันระดับแบบว่า 4K
4K นะ
นะฮะตัดเสร็จปุ๊บนะฮะ
อา ครับ
เวลาจะไปฉายตามโรง
ครับ
ยิงจากดิจิตอลลงไปในฟิล์ม
นี่ไง ลงไปในฟิล์มอีกทีหนึ่ง
<laughs> ไปเป็นม้วน
แล้วไปเป็นม้วน
ไปฉายตามเครื่องฉายเก่าๆตามโรงหนังถ้าโรงหนังในสมัยใหม่เป็นเครื่องเล่นดิจิตอลแล้วไปเป็นตลับครับเป็นตลับเสียบเข้าไปฟับเป็นไฟล์ดิจิตอล
อา ครับ เหมือนฮาร์ดดิสก์เหมือนฮาร์ดดิสก์เลย
ใช่
<chuckles>
เสียบฉายหนังได้
ครับผม
เดี๋ยวนี้
โอ้โฮ
สามารถใช้เงินเพียงแค่ไม่กี่แสนบาทก็สามารถสร้างหนังหนึ่งเรื่องได้แล้ว
<clears throat> นี่เลย
โลกมันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะครับต้นทุนก็ถูกลง
เออ ครับผม อา
นะฮะทำหนังออกมาเสร็จแล้วอยากจะไปฉายที่ไหนถ้าไม่มีที่ฉายก็ไปฉายใน YouTube ก็ได้
ในเฟซบุ๊กก็ยังได้ แต่เฟซบุ๊กอาจจะไม่ละเอียดเท่าไร
ใช่ฮะ
ไปยูทูบเนี่ยชัดกว่า
ใช่ครับ
ถ้าทำดีๆหน่อยกลายเป็นมืออาชีพก็ขึ้น Netflix ไป นะ
บางคนบอกว่า ถ่ายหนังมาเนี่ยขึ้น YouTube ได้นะ แต่กลัวเจ๊งเพราะไม่มีคนดู
อ้าว
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คิดไปถึงเรื่องนั้น
อา
ผมบอกเลยว่าทุกวันนี้นะครับ บางคนทำหนังออกมาเนี่ยโยนขึ้น YouTube ไปปุ๊บนะครับ คุณไม่ต้องมีคนมาดูคือไม่ต้องไปหาวิธีเก็บเงินคนก็ได้
เออถูก
ถ้ายอดวิวเยอะบน YouTube คุณก็ได้ส่วนแบ่งรายได้จาก YouTube อยู่ดี
ใช่ เดี๋ยวรายได้ก็มาเองใช่ไหมครับ
นี่ไง มันมีวิธีหารายได้เยอะแยะเลย
หรือจริงๆแล้วพี่หลามอย่างคนที่มีฝีมือการกำกับภาพยนตร์อย่างเนี้ย
ฮะ ครับ
ก็สามารถทำเป็นแบบ musical ได้นะ ทำเป็นมิวสิกวิดีโอ MV ทำอะไรได้ทำเยอะแยะไปหมด
โอ้โห มันแตกออกไป
ใช่ไหมครับในนี้
คือการทำหนังมันก็คือ skill ในการทำวิดีโอชนิดหนึ่ง
วิดีโอชนิดหนึ่ง
ทุกวันนี้มันรวมกันละ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอคลิป
เรื่องราว
หรือว่าหนังหรือภาพยนตร์หรือ MV
ใช่
นะฮะ อย่างผมทำคลิปรีวิวเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานวิดีโอชนิดหนึ่ง
ครับ เป็นวิดีโอชนิดหนึ่งครับ
ก็ทำให้โลกมันเปลี่ยนไปทำให้คนที่อยู่ในวงการหนังเองก็ต้องปรับตัวเองนะฮะ
ครับ
เปลี่ยนตัวเองให้ยังคงมีคุณค่าอยู่ทำผลงานของตัวเองออกมาได้
ครับ ใช่ครับ
คนที่อยู่นอกวงการอยากจะเข้ามาเป็นวงการหนังก็สามารถทำได้โดยง่าย
ถูกต้องครับผมอา
ใช่ไหมฮะ ช่วงท้ายนี้นะครับช่วงแอปและเครื่องมือนะฮะหลายคนบอกแหมอยากเข้าวงการหนังจังเลยครับนะฮะไหนๆก็มีโอกาสไหนๆก็โอกาสเข้าถึงง่ายแล้วนะฮะพี่หลามช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมว่าอยากจะทำหนังสักเรื่องหนึ่งทำยังไงนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำเลยนะครับเอาตั้งแต่มีมือถือเครื่องหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ ครับผม ครับ นี่เลย ครับ
คุณใช้แอปอะไรถ่ายหนังเพราะว่าบางคนบอก
โอ้โฮ สบายเลยเดี๋ยวนี้
ถ่ายวิดีโอมา
ครับ
ถ่ายมาเอ๊ะทำไมมันดูไม่เหมือนหนัง มันมีวิธีครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีว่ามีแอปอยู่ตัวหนึ่งถ่ายออกมาปุ๊บเหมือนหนังเลย
ครับ เออ นี่ไงโอ้โฮ
นี่ เหมือนหนังเลย ถ่ายเสร็จแล้วไปตัดที่ไหน เดี๋ยวพาไปดูโปรแกรมตัดนี่ตัดเสร็จแล้วนะฮะอยากทำเอฟเฟกต์ให้เหมือนหนังทำยังไงเดี๋ยวพาไปดูโปรแกรมที่จะทำอย่างนั้นได้
ครับ ครับ มีด้วย เออ มีครบมีครบ
ไปดูเลยครับช่วงแอปและเครื่องมือ ช่วงแอปและเครื่องมือสำหรับคนที่ต้องการจะเป็นนักสร้างภาพยนตร์หรือ
ครับ ครับ
จะลองทำหนังของตัวเอง
ครับ
นะฮะเริ่มต้นจากกล้องก่อนครับ
ครับผม
ผมบอกแล้วว่าคุณไม่ต้องมีอะไรคุณมีแค่มือถือเครื่องเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
กับเลนส์อีกตัวหนึ่งที่คุณต้องซื้อเดี๋ยวนี้ราคาถูกมากแล้วเขาเรียกว่าเลนส์
ครับ
anamorphic
Anamorphic นะครับอ้อ
เลนส์ anamorphic คือเป็นเลนส์ที่บีบเราจนกระทั่งเป็นเหมือนหนังไทยสมัยก่อนนะครับตัวยาวๆยืดๆ
ครับ เออๆยืด
เสร็จแล้ว ผ่านเข้ามาใช้กับแอปตัวที่ผมโชว์อยู่ตอนนี้นะครับชื่อแอปว่า
ๆครับ
Filmic Pro
Filmic Pro
Filmic Pro นี่ต้องซื้อเหมือนกันครับ
อืม ครับผม
600กว่าบาท
600กว่าบาทก็โอเคนะถ้าพูดถึงว่าจะทำหนังจริงๆอะ
<laughs> นะ <coughs> ใช่ฮะเขาจะยืดเลนส์
เออ
anamorphic ออกมาให้เป็น 21:9 ครับ
โอ้โฮ
ภาพที่คุณถ่ายจะเป็นภาพยนตร์ทันทีถ่ายหนังได้แล้ว
ยอดเยี่ยมเลย
ผมแนะนำน้องๆไปหลายคนนักเรียนนักศึกษา
โอ้โฮ ครับ ครับ
บอกว่าเนี่ยคุณครูสั่งให้มาทำหนังสั้น
ครับ
เอามือถือไปถ่ายครับถ่ายด้วยแอปกล้องปกติ
เออ
16:9 ถ่ายเสร็จตัดออกมาดูยังไงก็ไม่เป็นหนังสั้น
ไม่สวย
มันไม่สวย
ไม่ใช่ด้วยนะ
feeling มันไม่ได้ภาพมันไม่ได้ครับ
มันไม่ใช่หนัง
ต้องใช้วิธีนี้ครับ Filmic Pro กับเลนส์
โอ้ โห
anamorphic นะครับถ่ายออกมาเนี่ย
ครับ
คุณถ่ายคนเดินข้างถนนธรรมดายังดูเป็นภาพยนตร์เลย
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะฮะ
<laughs>
ถ่ายวิวที่เราไปเนี่ยโอ้โหนี่เหมือนภาพยนตร์เลยนะโอ
สวยเลย สวยเลยโอ้โหถ่ายต้นหญ้าพลิ้วลมเนี่ยโอ้โหใช่เลย
้ เหมาะสมกับการลงทุนฮะไม่แพงไม่แพง
<coughs> นะฮะ อ่ะถ่ายเสร็จแล้วก็ต้องตัดต่อนะครับ
ครับผม
ตัวต่อไปครับแอปตัวที่ 2 คือแอปตัดต่อนะครับ นี่คือ Final Cut Pro ครับ
ครับ โอ้โหนี่ชื่อเสียงมานานนะแอปตัวนี้
นะฮะ แอปตัวนี้สามารถตัดแบบออฟไลน์ได้
ออฟไลน์ยังไงครับพี่หลำ
คำว่าออฟไลน์คือเราไม่ได้เอา footage มาวิ่งแล้วก็ตัดจริงๆออฟไลน์คือสมมติเราถ่ายเวลาเราไปถ่ายภาพยนตร์เนี่ยสมมติเราถ่ายด้วยกล้อง
อ๋อ
RED
ครับ
หรือถ่ายด้วยอะไรก็ตามแต่เราต้องถ่ายด้วยความละเอียดสูง
4K สมมติ
ไฟล์ที่ได้จะเป็น 4K เดี๋ยวนี้มี 8K แล้วนะฮะ
โอ้ 8K ใหญ่มาก
8K เครื่องคอมพิวเตอร์ธรรมดาตัดไม่ไหวครับ
ไม่ไหวฮะ
วิ่งไม่ไหว ต้องตัดแบบออฟไลน์ออฟไลน์คือเขาจะไปจำลอง footage เหล่านี้ครับเป็นไซส์เล็กๆมา
ครับ ก็จะดูดออกมาก่อน
ก๊อปปี้มาเป็นไซส์เล็กๆเสร็จแล้วเราเอามาตัดบนนี้ครับ
ก๊อปปี้มาไซส์เล็ก ครับ
เขาก็จะจำเส้นของไทม์ไลน์เส้นของเวลาทั้งหมดนะฮะ
อ๋อ
รวมไปถึงทุกอย่างที่เรา cut ชนตัดต่อมาเนี่ย
ครับ
เสร็จแล้วพอเอากลับไปทำในโปรเจกต์เดิม
ฮะ
นะในเครื่องใหญ่ ๆ
ในเครื่องใหญ่
หรือว่าในเครื่องแบบระดับโรงหนัง
ฮะ
เขาก็จะเอา footage ทั้งหมดที่เป็นของจริงมาเรียงให้ตามนี้
โอ้โหอย่างนั้นเลย
เรียกว่าตัดต่อแบบย่อๆนี่แล้วไปลงเป็นของจริงนะฮะ
สุดยอดมาก
อีกทีหนึ่งนะครับ
สุดยอดมาก
ต้องมีโปรแกรมไม่กี่ตัวที่สามารถทำแบบออฟไลน์ได้นะครับ
ครับผม
ก็มี Glass Valley Edius นะฮะมี
ครับ
Adobe Premiere Pro แล้วก็ Final Cut Pro นะฮะสามตัวนี้แหละที่นิยมใช้กันมากที่สุด
นี่เลย นะครับ ครับผม
นะครับมาตัวที่
ครับ
3 ครับ
ครับผม
นะฮะถ่ายเสร็จแล้วบางทีอยากจะตัดต่อไปปุ๊บแหมมันไม่สวยมันต้องทำเอฟเฟกต์นิดนึง
มันนิ่งเกินไป
ต้องย้อมสีนิดนึง หรือต้องปรับอะไรนิดนึง
ย้อมสี ฮะ
โปรแกรมที่ตกแต่งภาพและเสียงของวิดีโอได้ดีที่สุดในโลก
ครับผม
นำเสนอมาหลายปีนะ พูดมาถึงหลายรอบแล้ว
ฮะ หลายรอบละ
Adobe After Effects
นี่ของกลุ่ม Adobe นั่นเอง
จนถึงทุกวันนี้นะ บางคนบอกพี่หลาม พี่หลามนำเสนอแอปตัวนี้มา 3 รอบแล้วนะ 3 ปีที่ผ่านมา
ครับ
เชื่อไหมครับ
ฮะ
ผ่านมา 3 ปี ยังไม่มีแอปตัวไหนที่เก่งกว่าตัวนี้เลย
ตัวนี้ดีที่สุดแล้วล่ะครับ
ฮะ <laughs> ทำได้ทุกอย่างในโลกครับ คุณอยากจะทำอะไรครับ
ครับ
อยากจะยืนยืนอยู่หายตัวไปอยากจะบินมา
หายตัวไป
อยากจะเหาะมา อยากจะมีแสงเรืองรองรอบตัว
ฮะ
<coughs> อยากจะเดินทะลุกระจก เดินทะลุอะไรทำได้หมดเลย
โอ้โหสุดยอดเลย
ใช้แอปตัวนี้ทำได้เลยครับ
หรือว่าเอฟเฟกต์ง่ายๆอย่างตัวหนังสือนี่ขนมเลยใช่ไหมฮะ
โอ้โหลอยมา title นี่ฉากมาสบาย
ลอยมา ทำซับไตเติลทำอะไรให้มันดูแบบมีฟุ้งฟริ้งแบบไม่โหดมากก็ทำได้สบาย
ใช่ ใช่ คนที่ทำไม่เป็นนะครับบอกว่าเนี่ยทำกราฟิกไม่เป็นเลย
ครับ
อยากจะได้ title สวยๆ มีกราฟิกลอยมาเป็น3มิติอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
ทำไม่เป็นเลยครับ เขามีเป็น template ขายครับ
มี template ให้ด้วยอีกโอ้โห
คุณซื้อ template มาปุ๊บเนี่ยไอตัวที่คุณอยากได้เนี่ย
ครับ
อยากตัวนี้อยากได้เป็นหน้าเราคุณก็เปลี่ยนเป็นหน้าคุณ
โอ้โห
ตัวหนังสือนี้อยากจะเปลี่ยนเป็นชื่อเราก็เปลี่ยนเป็นชื่อคุณ
สะดวกมากเลย
ใส่เป็นโลโก้รายการคุณโลโก้บริษัทคุณ แล้วก็สั่งมัน render ออกมาเรียบร้อยเลย
จบเลย
ง่ายมาก
ตัวเดียวจบ
ใช่
สุดยอดมากครับ
ทั้ง 3 ตัวนี้จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้คุณสามารถสร้างหนังของตัวคุณเองได้ ลองดูครับ โหหลายคนเห็นแอปและเครื่องมือไปนะฮะแทบจะตัดสินใจเดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือทำหนังกันแล้ว
ครับผม ลุยได้เลยนะ
<laughs> นะฮะลองไปทำกันดูนะครับอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้นะครับไม่แน่คุณอาจจะเป็นเพชรที่ส่องประกายขึ้นมาก็ได้นี่่นะฮะเราไปดูช่วงต่อไปดีกว่าครับช่วงต่อไปก็น่าติดตามเช่นกันนะครับสกู๊ปพิเศษของรายการเรานะครับนั่นก็คือเตือนภัยไซเบอร์
<laughs> ครับ ครับ นี ครับ
เมื่อพูดถึงการสร้างภาพยนตร์หรือการทำหนัง เราจะนึกถึงกองถ่ายและทีมงานขนาดใหญ่ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่คนทั่วไปไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนัก และการจะทำหนังแต่ละเรื่องต้องใช้ทุนมากมายมหาศาล รวมถึงยังต้องหาช่องทางการออกฉายเพื่อเก็บเกี่ยวรายได้ เทรนด์ Digital Life สำหรับคนยุคใหม่ มีสิ่งท้าทายให้เรียนรู้และลงมือทำอย่างไม่รู้จบ ใครจะคาดคิดว่าปัจจุบันการมีเทคโนโลยีดิจิทัล จะทำให้เราเป็นได้ทั้งผู้กำกับ ช่างภาพ และตัดต่อในคนเดียวกัน แน่นอนสิ่งนี้ย่อมตอบโจทย์สำหรับคนทำหนังในยุคดิจิทัล ปัจจุบันการทำภาพยนตร์สักเรื่องเป็นสิ่งที่ไม่ยากเลย แต่ไม่ถึงกับใครๆก็ทำได้ อย่างน้อยต้องเป็นคนที่มีพื้นฐานความรู้และเข้าใจในหลักการผลิตภาพยนตร์อยู่พอสมควร แต่ประเด็นที่เกริ่นไว้นั้นหมายถึงเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการผลิต รวมถึงช่องทางการเผยแพร่ที่มีให้ใช้อย่างกว้างขวางและเข้าถึงง่าย ด้วยการพัฒนาไปอีกขั้นของโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟน ที่เราสามารถสร้างภาพยนตร์ในระดับความคมชัดสูง หรือแบบ HD ได้อย่างสบาย สามารถบันทึกภาพ เสียง และตัดต่อได้ในสมาร์ทโฟนเครื่องเดียว เมื่อทำเสร็จก็สามารถแชร์ออกไป หรืออัปโหลดไฟล์ไว้บนอินเทอร์เน็ต เพื่อไว้ใช้ในงานโอกาสต่อๆไป แต่ทั้งหมดที่กล่าวมาไม่สามารถใช้ในเชิงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ได้ ไม่สามารถสร้างเป็นภาพยนตร์แบบ 3D หรือ 4D ได้ นั่นคือข้อจำกัด เทคโนโลยีมีอยู่จริงสำหรับคนอยากทำหนัง แต่มีขอบเขตที่ต้องทำความเข้าใจ หากย้อนไปดูสมัยอดีต การจะได้ทำภาพยนตร์สักเรื่องต้องไปเรียนเพื่อเข้าใจในกระบวนการภาพยนตร์ กว่าจะได้ลองทำหนังกันจริงๆ เพื่อพิสูจน์ว่าเราสามารถเป็นนักสร้างหนังได้ไหม ก็ปาไปนานโข สำหรับยุคปัจจุบันนักสร้างหนังสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อศึกษาและลองผิดลองถูกได้ แต่ต้องทำความเข้าใจถึงขอบเขตเทคโนโลยีที่ดึงมาใช้ ว่าสามารถตอบสนองเราได้มากน้อยแค่ไหน และจะพาเราไปถึงจุดไหน YouTube หรือ Vimeo เป็นส่วนหนึ่งในหลายช่องทางที่ผู้ผลิตภาพยนตร์ สามารถนำผลงานตัวเองไปโพสต์ลงไว้ เพื่อแสดงผลงานได้แบบฟรีๆ ซึ่งยังไม่รวมถึงช่องทางโซเชียลที่ผู้สร้างสามารถทำได้อีกช่องทางหนึ่ง ทั้งหมดเป็นเพราะการพัฒนาของเทคโนโลยี ทั้งส่วนของการสร้างและส่วนของการนำเสนอ แต่แล้วก็ยังเป็นเพียงการทำเพื่อสนองความต้องการ หาได้มาซึ่งรายได้ในตอนนี้ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดเสมอไป การทำหนังไม่ใช่การค้าขายสินค้าที่ซื้อมาขายไปได้เงินในทันที แต่การทำหนังรายได้จะมาจากการยอมรับและศรัทธาในฝีมือ มุมมอง และความเจนโลกบนแผ่นฟิล์มของนักสร้าง การที่เทคโนโลยีเข้าถึงง่าย และรองรับการสร้างภาพยนตร์ ในแบบที่เทคโนโลยียุคเก่าให้ไม่ได้ มองว่าเป็นการเปิดโอกาสเสียมากกว่า โอกาสแก่คนรุ่นใหม่ที่เข้าถึงเทคโนโลยี หรือรุ่นเก่าแต่สนใจตลาดใหม่ก็ตาม สามารถสร้างชื่อสร้างผลงาน ฝากไว้ให้กับคนที่มีความชอบ ในมุมมองการสร้างหนังแบบเดียวกันได้ดูได้ชม ซึ่งโอกาสตรงนี้นักสร้างหนังหน้าใหม่จะได้ประโยชน์ ทั้งจากการเข้าถึงเวทีประกวด การเข้าถึงโอกาสโชว์ผลงาน และงานสร้าง เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ค่อยๆ ต่อจิ๊กซอว์ใบเบิกทางไปเรื่อยๆ แล้วสักวันโอกาสสร้างหนังในอุตสาหกรรมภาพยนตร์อาจมาถึง สำหรับการหารายได้ของการสร้างภาพยนตร์ยุคดิจิทัล ที่มีหัวใจอยู่ที่ความง่าย สะดวก และทันสมัย อาจไม่มาในรูปแบบรายได้จากหนังโดยตรง แต่อาจมาจากยอดวิว ค่าโฆษณา และผลพลอยได้ที่ชักนำผู้สร้างสู่เวทีประกวด เวทีที่จะให้ได้ทั้งโอกาสและประสบการณ์ที่ไม่ใช่ทุกคนจะมี และนอกจากนี้ยังมีอีกสิ่งที่พอเป็นไปได้ คือการถ่ายทอดการสร้างภาพยนตร์ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้กับผู้คนบนโลกออนไลน์ ซึ่งคนทำหนังในฐานะผู้ถ่ายทอดเทคนิควิธีการจำเป็นต้องสร้างชื่อเสียงและตัวตน รวมถึงผลงานพอสมควร จึงจะสามารถทำได้จนประสบความสำเร็จ ค่อนข้างชัดเจนถึงข้อจำกัดเทคโนโลยีในเรื่องนี้ การทำภาพยนตร์ที่สามารถทำและออกฉายตามโรงภาพยนตร์ ต้องมีทั้งฝีมือ โอกาส และโชค หากไม่ก็ไม่สามารถทำได้ โดยใช้วิธีดังที่กล่าวไปได้ การดึงดิจิทัลเข้ามาช่วย สร้างงานที่อิสระ อยากทำหนังอะไรแนวไหนได้หมด ไร้ขอบเขตแต่ไม่ไร้ข้อจำกัด ซึ่งผู้สร้างต้องทำความเข้าใจเทคโนโลยีในส่วนนี้ด้วย
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการเจ้าสัวหัวดิจิทัลเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับผมทิ้งที่อยู่ไว้ให้เผื่อคุณอยากจะติดต่อนะครับรายการเจ้าสัวหัวดิจิทัลศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับถนนศรีอยุธยาเขตลาดเทวีกรุงเทพ10400
เจ้าสัวหัวดิจิตอล
เข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ดูคลิปย้อนหลังกันได้นะครับ www.etvthai.tv แล้วก็เข้าไปพูดคุยที่ Facebook ครับ facebook.com/โลกดิจิทัลครับนะฮะแล้วสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันนะครับว่าแต่ละอาชีพจะเดินทางต่อไปได้อย่างไรในยุคดิจิทัลนี้วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการเจ้าสัวหัวดิจิทัลนะครับผมตอนที่ 38 กับอาชีพนักเขียนนะครับ โอ้โห กลุ่มเหล่านี้นะฮะบอกเลยว่า ปรับตัวนิดเดียวก็จริง หมายถึงว่าในเชิงการทำงานยังเขียนว่าคอมพิวเตอร์เหมือนเดิม แต่ว่าในมุมของการนำไป Publishing เนี่ยครับมีความเปลี่ยนแปลงเยอะมากมาดูตอนนี้กันเลยครับ
ทุกอย่าง
อาชีพนักเขียนเนี่ยแปลกมาก
ครับ
หาข้อมูลมาแล้วค้นพบว่าเป็นอาชีพที่แทบไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย
ฮะ
ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนเปลี่ยนไปยังไงก็ตาม
ครับ
วิธีการทำงานของเขาจะคล้ายๆเดิมครับแต่เขาสามารถเอางานที่เขามีอยู่เนี่ยย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งได้เลย
จากเมื่อก่อนนี่เขียนแล้วต้องไปตีพิมพ์ในหนังสือที่เป็นกระดาษ
ใช่
ตอนนี้ก็กลายมาเป็นดิจิทัล
ขึ้นเว็บไซต์ได้เลยเพราะฉะนั้นงานที่ต้องใช้ ทุกวันนี้งานในสื่อออนไลน์ทุกชิ้นนะฮะ
ครับ ครับ
เราเรียกรวมๆว่าคอนเทนต์ถูกไหมฮะ
คอนเทนต์ครับผม
คอนเทนต์นี่แหละคือคนที่เป็นนักเขียนนักคิดเหล่านี้แหละ
นี่เลย
ที่จะเป็นผู้ทำคอนเทนต์ คลิกเข้าไปเล่มนี้สามารถเข้าไปจัดการกับทุกหน้าของหนังสือได้นะฮะ
ครับผม
จะจัดเรียงใหม่ก็ได้นะ
ฮะ
บางทีเราเขียนเสร็จปุ๊บเราบอกว่า ไม่เอาอ่ะหนังสือเรามันได้แค่250หน้าเอง
ครับ
เราอยากให้มันพิมพ์น้อยกว่านี้ใช้กระดาษน้อยกว่านี้เราจัดเรียงใหม่ให้ตัวหนังสือเล็กลง
อ๋อ ครับ
เรากดคำสั่งแค่ว่าลดหน้าลงเหลือ150หน้า
ครับ
มันบีบทุกอย่างมาให้เลยครับ
โอ้โฮสะดวกมาก
โอ้โหง่ายมาก
ปัจจุบันอาชีพนักเขียนเป็นอาชีพที่น่าสนใจ และเป็นที่ต้องการมากมายในหลายวงการ โดยเฉพาะเว็บไซต์และสื่อออนไลน์ เนื่องจากปัจจุบันผู้คนต่างก็ให้ความสนใจกับเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตมากขึ้น ทำให้เว็บไซต์ต่างๆ พากันผลิตคอนเทนต์เพื่อรองรับปริมาณการใช้งานที่ขยายตัว ตลาดออนไลน์จึงเป็นเหมือนตลาดงานเขียนอันกว้างใหญ่ บรรดานักเขียนทั้งมืออาชีพและมือสมัครเล่น ต่างหันมาหารายได้จากการเป็นนักเขียนออนไลน์